ร้อนดังกับไฟเยอร์ครับอีกทีมหนึ่งประกาศสักดาเลยว่ากูไม่ชอบมึงแล้วถามหน่อยแล้วคิดว่ากูชอบมึงเหรอก็ได้ดิใส่กันทั้งเกมครับเกมนี้ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวแล้วเจอกันไอ้หนู
พับกบกบ
สตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เอาเอาคิว
เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายทั้งบ้านใกล้แดนกรุงครับผมบ้านทุ่งแดนไกลนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Hero of Newerth นะครับผมหรือว่าเกม HON นะครับกับรายการที่เรานั้นจะรีบเล่นฮีโร่ให้ครบทุกตัวนะครับผมตอนนี้เดินทางกันมาถึงฮีโร่ประมาณแบบเกือบจะมิดลำแล้วนะผมประมาณครึ่งเกินครึ่งแล้ว
เฮ้ย โอ้ยกูว่าอีกอีกแบบใช้คำว่า
ฮะ
ใหญ่ๆพักใหญ่ๆใช้คำว่าเออมึงมึงมึงไปแบบว่ามึงเปลี่ยนแฟนไปสามคนน่ะเล็ก
เอ อ
มึงเปลี่ยนแฟนไปสามคนน่ะ
<laughs> เฮ้ยเยอะ
ไอสัตว์ยังไม่จบสักทีชีวิตเมื่อไหร่มึงจะหมดสักทีวะเนี่ยไอ้ต้นไอ้เล็กกูดูมานานแล้วเนี่ยเอาจริงๆไม่ใช่หรอกลูกเพจเขาก็อยากจะดูยาวๆไม่อยากให้ไปหรอก
เยอะอยู่นะ <laughs> เฮ้ยมันเยอะแต่มัน ต่อเยอะจริงนะ เออ มันเยอะจริงแต่มันเยอะจริงนะมันเยอะจริงนะตอนแรกเหมือนจะแบบน้อยนะจริงพอถึงเวลาทำจริงแล้วแม่งโคตรเยอะเลยคุณผู้ชมฮะ
เยอะมากเออถ้าถ้านับตามตรงเล็กน่าจะเปลี่ยนแฟนประมาณสี่สิบคนนะครับ
เยอะจริง เออใช่กูว่า
ปกติเขาเปลี่ยนทุกอาทิตย์อยู่แล้วไงก็ผมก็ไม่ค่อยเอ้ยขอโทษที่พูดไม่
อืมใช่ แล้วแล้วแต่ที่เขาซื้อแล้วแต่ที่เขาขายหรือเปล่าครับผมเขาขายก็ซื้อ
โอ้ยงั้นยากเลยยากเลย
<laughs>
เล็กซื้อหมด
ซื้อหมด
<laughs> ขายเยอะด้วยดิ
ไม่ไม่จีบไม่จีบกูไม่จีบแล้วตอนนี้เขาใช้จีบที่ไหนแล้วเอ้ยนี่มึงก็มาแบบเวนี่ไอ้ต้นในเวนหาแต่เรื่องวันๆเออ
เออ
วันนี้นะครับผมอยู่กับอ่างไหนดีฮะเอ้ยไม่ใช่นะผมฮีโร่นี่ครับโอ้โห Vindicator ครับผมเป็นตัวที่ อือหือโหดจัดนี่ไง
โอ้โห
นี่ไงมันเขี้ยวมึงรักมาแล้ว
มัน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 ไม่ไหวแล้วอ่ะมันมันสุดจะทนแล้วอะ
กูจะทนนี่ยังมีแอปเปิลอยู่นะถ้ามันปั๊มแอปเปิลแล้วกระทืบมึงต่อได้เมื่อกี้เนี่ย เห็นว่าแอปเปิลเนี่ยคือเหลืองเหลืองอ่ะ
มันเพิ่งเริ่มเฉย
เออวันนี้นะครับผมอยู่กับฮีโร่ Vindicator นะครับผมเป็นตัวอ่าสาย support ที่สามารถ gank ได้นะครับ
ๆใช่และ
ที่สามารถที่จะ
ทำเป็น carry ได้ด้วย
เออใช่ทำเป็น carry ได้ด้วย
มันคือโคตรเดอะแบกของสุดยอดเซิร์ฟประเทศไทย
โอ
ทุก้
ยมึงก็พูดอย่างเงี้ยไปเก่งกันแล้ว เดี๋ยวแม่งก็ตายคนแรกอีก
เอามา มามาเวเก่งกันไง
มาเวเก่งครับใช่ฮะ
ใช่ปะ มันได้น่าติดตามน่าค้นหาซึ่งเกมนี้กูกูไม่ซับอยู่แล้วมึงก็รู้ใช่ปะให้กูไปซับมันก็คงไม่ใช่
<laughs> เออดีมาก เออตัวนี้ตัวนี้เขามี
เพราะฉะนั้นจะจะตีอย่างเดียวอ่าต่อต่อ
skill gank ตัวนี้เขามี skill gank ประมาณหนึ่งครับผมเป็น skill ที่เอาไว้ slow ได้ครับอย่างที่ต้นใช้ค่ายตัวตรงกลางครับผม ก็ถามว่าเก่งไหมถ้ามันเกิดอะเก่งมากเลยนะถ้ามันมี stat เยอะๆนะโคตรแรง
แม่นแล้ว
เอ
แต่ก็จะมาจากอินที่เราฆ่าหรือ
อ
assist นะครับ
นั่นแหละแต่มันยากตรงนี้แหละครับต้องฆ่าหรือ assist ให้ได้นะครับผมถ้าไม่งั้นแล้วมันก็จะแบบ มันก็จะเป็นตัวกำกับตัวหนึ่งฮะที่แบบรอโดนกระทืบนะครับผมเราดูฮีโร่ดีกว่าตัวไหนจะกระทืบเรานะฮะ เยอะเลยครับผมโอ้โห Predator ครับผมบินมาแปะหลังทีนึงจุกนะครับแล้วมี Vision Hack ที่สามารถหนีได้นะครับผมมี Bushwhack ครับผมเป็น carry นะครับมี Blacksmith เป็น tank tank แล้วก็ stun ได้ครับผมมีแม็กมัสเช่นเดียวกันนะฮะก็เป็นตัว stun ของอีกทีมนึงครับผมเป็นตัว gank นะฮะ ตรงนี้ผมยังไงครับแพนด้าบอกกูงัดโอ้โห น้ำตากูจะปิ่มขอไหล <laughs> มันมึง คนหนึ่ง น้ำตาจะไหล น้ำตาจะแชร์ขอไหลมาซบที่ผายชีวิตกูเขาจะพลาดแล้วจริงเขาไม่อยากพลาดหรอกมึงเอาไปกดดันเขาเมื่อกี้
ไม่มีใครกดดันใครทั้งนั้นน่ะ
โอ้โหจบเลยเอาเป็นว่าพลาดครับผมเรามาดูกันดีกว่านะว่าอีกทีนึงเป็นยังไงบ้างครับผมก็ทีมเราครับก็มี
เอาใหม่เอาใหม่
Berserker ครับผมเฟดแพนด้าโมเนียนแคลงแล้วก็เป็น Vindicator นะครับ ในส่วนของ Vindicator นี่ก็เป็นตัวที่เราเอามาเล่นในวันนี้ก็แน่นอนครับเป็น carry ครับ แล้วก็จะมี Berserker เป็น carry เช่นเดียวกับแคลงนะฮะ แล้วก็จะมีเฟดถ้าผมช่วงต้นเกมแบบนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่เขานะครับเฟดกับแพนด้านะครับเป็นสองตัวที่มี stun แบบจัดๆโอ้โหฆ่าได้หนึ่งตัวแต่ก็โดนอยู่ครับแล้วนี่ครับหนึ่งหนึ่งครับผมเดี่ยวครับเดี่ยวครับผมเดี่ยวกันอยู่ฮะ เหมือนว่าแคลงจะได้เปรียบกว่าเนื่องจากว่าเลือดนั้น คือ เรียกว่าชาติกำเนิดเขามาเลือดเยอะกว่านิดนึงครับผมแต่ว่าถ้าพีเดได้บินแบบนี้ก็ยากอยู่ครับแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งที่ไหนแล้วครับแพนด้าบอกคูงัดให้เลยแล้วกันเออ ไม่อยากจะล้าหรอกนะถ้ากระโดดนี่ล้าเลยนะแต่ เขาเรียกว่าเห็นใจครับผม ก็เลยแบบงัดไปก่อนเออต้อง combo ให้มันเต็มเต็ม combo ครับผม เอาฮะสำหรับตัวนี้ผมไปดู skill กันดีกว่าเพื่อนไป
อ่ะ skill หนึ่งเป็น skill ปลดอาวุธนะครับ skill นี้ก็ใช้แล้วมันจะเป็นวงวงกลม
อ่า
ซึ่งวงใหญ่มากก็คือแก้ได้เกือบหมดทุกตัวเลยนะครับ
แรงด้วย
skill สองก็เป็น skill ตีแล้วมันจะเป็น damage เวท เป็น
อ่าฮะ
เสีย mana นะครับต่อครั้งเฮ้ย keyword keyword
อ่า แต่ถ้าหน้าตาจะประมาณแบบถ้าใช้ผมเนี่ยจะตีแล้วจะเป็นแบบ มันจะเป็นแบบหน้าตามันจะไม่เหมือนการตีธรรมดานิดนึงนะ มันอัปเกรดมานิดนึงเออ อ่ะไปต่อ skill
อ่ะ skill สามนะครับผมเป็น skill ใบ
สองสองนี่คือเสร็จแล้วเหรอ
ผมก็ตีเนี่ยแหละตีแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเห็นเลขสามมาเมื่อกี้กูจัดไปแล้ว
เออ
assist หนึ่งก็ได้ ก็ได้ไปหนึ่ง stat หนึ่ง stat นะครับ
อืมหนึ่ง stat ทำอะไรได้หนึ่งชาร์จ
หนึ่งชาร์จ หนึ่งชาร์จบวกหนึ่ง int นะฮะ
อ่าหนึ่ง
ก็คือมัน
int
int ก็จะแรงก็ต่อเมื่อ เราเนี่ยแหละ int เยอะๆใช่ไหมจะแรงก็ต่อเมื่อไอ้ skill สองเนี่ย stat เยอะๆชาร์จเยอะๆก็ต้องฆ่าเยอะๆ
อ่า
assist เยอะๆนะครับ มันจะตีแรงขึ้นมาก int อยู่กับเราตลอดนะครับตายไม่หายส่วน
อ่าฮะ
skill สามก็เป็นใบวางเป็นวง เป็นสมุดเหมือน skill หนึ่งเลยครับแต่ว่า skill นี้มันมีสมุดสามารถตีแก้ได้นะ skill หนึ่งไม่มีให้แก้
อืม
ulti ก็เป็นใบทั้ง map ประมาณนี้
อ่าใช่ skill สองนี่เอ้ย skill สามนี่สามารถที่จะทำ slow ได้ด้วยนะครับผมไม่ได้เป็นแค่แบบ เออใบอย่างเดียวนะครับ slow ทั้ง map เออไม่สิเออ slow แค่ในวงที่สมุดอยู่นะครับผมส่วน ulti ก็อย่างที่ต้นบอกครับผมเป็นการ เออใบทั้ง map นะครับผมสามารถแก้ได้โดยการที่ศัตรูออก Nullstone นะผมก็แก้ได้เลยฮะ ก็คือแบบ เหมือนอารมณ์แบบปลดนูเฉยๆแต่คุณผู้ชมงงเฮ้ยมันมีศูนย์ สอง หนึ่งอะไรเนี่ยวินาทีอะไรคืออะไรเนี่ยแล้วยี่สิบเอ็ด stat นี่คืออะไรเนี่ย
ไม่ไม่ต้องสนใจฮะเสียเวลา
เสียเวลาครับผม
ให้ไป
ยิง Final Charge มันจะมีทุกๆสี่ห้าวิผมสะสมได้ครับช่างมันฮะเนี่ยผม ulti ไปก่อนอย่าให้หนีอย่าให้หนีอย่าให้หนีแล้วก็ skill หนึ่งเออ กระชากวิญญาณนะผม
ไม่ไม่ต้องไปสนใจเนี่ย skill นี้คือไม่มีประโยชน์นะ skill ulti เนี่ยจะจะจะเลขเยอะเลขน้อยสุดท้ายมึงก็ต้องใบเหมือนกันฮะ
อะ เออใช่
สุดท้ายพอเราถึงจังหวะบวกก็ต้องกดเหมือนกันนะ
อืมเอาง่ายๆคือ
ก็คือเลข
stat ชาร์จก็คือยิ่งเยอะก็จะยิ่งใบนานนะผมประมาณนั้น
มันมันไม่ต่างกันเยอะเท่าไหร่ผมผมเลยบอกว่าไม่ไม่ไม่สนใจมันหรอก
เออใช่ใช่ ศูนย์จุดหนึ่งคูณจะ
สมสมมุติว่ามันมันมันเหลือหนึ่งมันมันครึ่งหนึ่ง stat แต่เพื่อนจะตายก็ต้องกดใช่ไหมใช่ไหม
ก็ต้องกดเออใช่ใช่
ไม่ต้องไปเพราะฉะนั้นจะเยอะจะน้อยสุดท้ายก็ต้องใช้อยู่ดี
เออ ศูนย์จุดหนึ่งคูณจำนวนชาร์จอ่ะมันแค่แบบ ชาร์จแม่งแค่สองคูณศูนย์จุดหนึ่งแม่งเพิ่มมานิดเดียวเองครับ แต่ว่าถามว่ามันเพิ่มไหมมันก็เพิ่มนะฮะโอ้โหเจ้ากูตายเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้ากูตายเลยเหรอกูไม่ตายดิเพื่อนกูมาด้วยดิเฮ้ยเพื่อนกูตัวนี้ดิเฮ้ยเพื่อนตัวนี้ก่อนกูจะตายแล้วจูครับผมนี่ครับหลบ dark ครับผมที่ผายแล้วเฮ้ย โอ้ยอ๋อกูวิ่งตรงๆเลยเฮ้ยแม็กวัดตันทางงูนะผมนี่หลบ dark ได้เอามึงมึง มึงมึงมึง
โอ้ยกูรอดได้ไงวะเนี่ย
เออกูงงกัน <laughs> โอ้สภาพพี่ผาย ยังรอดยังอยู่นะครับยังได้อยู่นะฮะ อือหือ
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
นี่ครับค่อยๆไปฮะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
ศัตรูหายไป
เอายังไงดี โอ้โห Berserker บอกกูเองแล้วกันนะผมช็อตนี้ครับกูเล่นเองครับผมเข้ามาเริ่มเดือดแล้วตอนนี้เริ่มเดือดผมกระตุกอย่างนี้ทุบผมแม็กมัดหายไปอย่างนี้จะตีป้อมครับผมแล้วตีป้อมแล้วกลับบ้านจะกลับยังไงผมไม่มีไม่ได้ตีตั๋วไว้นะฮะส่วนเราครับผมกลับมาบ้านนี่ช้อปปิ้งนิดนึงครับผมก็ออกมาเป็นแบบพวก power supply ครับผมของสำคัญครับนี่มึงจะเอาของเติมเลือดเติม mana เยอะไปไหนเนี่ย
เออมันเป็นของต้นเกมที่รู้สึกว่าออกแล้วอุ่นใจ
มีขวด มีขวดเติมเลือดเติม mana มีบัตรชลิตครับผมแลกเลือดกับ mana แล้วก็มี power supply ครับผมเก็บ stat จากการที่ศัตรูใช้ skill เพื่อเอามาเป็นเลือดกับ mana ไม่มี <laughs> ไม่มีใครจะเปลืองอันนี้นะ
คือมัน มันเป็นมันถ้าเราเป็น carry มันจะไม่ออกขนาดนี้แต่ถ้าเป็นตัวเดินเกมทำเกมอะ ทุกอย่างมันใช้หมดไงมันก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเออมันเติมเรื่อยๆแบบนิดๆหน่อยๆก็ทำให้เราแบบ
อืม
ได้โอกาสได้เปรียบ
อ
มากกว่าศัตรูแล้วเหมือนแบบทีมคิดว่าเราหมดแล้วแม่งมีกดนี่ขึ้นมาอีกมีกดนี่เด้งขึ้นมาอีก
ืม อื
มันจะมันจะเป็นจังหวะทีเผลอแล้วกันทำให้ทีมตายใจ
ม ไม่คาดไม่ถึง
อ่าใช่สมมติแบบอยู่ดีก็กดโพสต์พายมาสิบห้าชาร์จหรืออยู่ดีก็กดบัตรชลิตมามันมันเป็นจังหวะแบบหลายก๊อกอยู่นะมีขวดขึ้นมาที่แบบทำให้เฮ้ยจะตายมันจะตายแล้วไล่ต่อดีกว่าเราหลอกเขาได้
ให้คำนี้ดีกว่าเออ อืม เออ อ่า
เหมือนมึงวิ่งตามกูอยู่อย่างเงี้ยแม่งกูมี
ไม่แต่มันเปลืองมากเลยนะมันเปลืองมากเลยนะ
มันเปลืองช่องใช่ไหม stat มันเปลืองช่องใช่ไหมถูกป่ะ
เออเปลืองตังค์ด้วยประมาณนึง
อ่ากูจะเหลือหนึ่งช่องไว้เนี่ยเห็นไหมหนึ่งช่องตรงเนี้ย
อ่า
เหลือไว้สำหรับการใส่ item item ที่มันแบบจำเป็นจริงๆ
สำสำคัญ
item ที่มันจะแบบดึงทำให้กูแบบเดินเกมได้อีกสักพักใหญ่ๆเลย
อ่าแล้วจนกว่าเดินเกมสักพักใหญ่เสร็จปุ๊บแล้วค่อย
เราใช้จนช่องอื่นคุ้มแล้วเราค่อยเปลี่ยน
อ่าอ่าอ่า get อยู่ get อยู่
มันจะเป็น item ที่ช่องหนึ่งที่แบบอยู่อยู่จนใช้ item พวกนี้คุ้มแล้วอ่ะถึงค่อยเปลี่ยน
อื ม ฟังนะผมฟังแล้วจำนะผมจดนะจดด้วยนะจด
กดด้วย
ศาสดาต้นสอนมาจด
จริงๆก็ไอ้พวกนี้ใช้ได้กับทุกทุกเกมที่เป็น MOBA ดับสองอะไรพวกนี้
เออ
อาร์ วี ก็มันก็ได้หมดนะที่แบบ League of Legends อะไรเงี้ย
เออ
มันใช้ได้หมดเพราะ MOBA มันคล้ายๆกันหมดครับ
ใช่ใช่จะเห็นว่าต้นออกแบบเซตประมาณเนี้ยตั้งแต่เล่น ตัวแก๊งอ่ะบ่อยมากนะครับผมบ่อยเกิน
แต่ถ้าเราเรา มันไม่ใช่ทุกเกมที่จะออกอย่างที่บอกก็คือถ้าถ้าสมมติว่าเกมไหนเราแบบฟรีมากๆเราเป็นตัว
อืมอืม
carry ฟาร์มหนักๆบางเกมกูก็ขึ้น Rune Cleaver มาเลยไม่ต้องออกไม่ออกรองเท้าหรือว่ารองเท้าแดงอย่างเดียวก็พอ
เออเออ อ่าอ่าอ่า
ไอ้นี่ก็ไม่ออกไอ้นี่ก็ไม่ออกนี่ก็ไม่ออกนี่ก็ไม่ออก ใช่ไหมหรือบางทีเราเป็นเกมที่แบบโดนกดหน่อยก็เปเบิลอย่างเงี้ยเราก็ไม่ออกนะไอ้พวกของกันเลยเราขึ้นแบบ
ใช่
บิงไปเลย
เอาให้ตายเอาเอาให้เอาให้แบบรวยเลย
เอา เพราะว่าเราเราต้องการใช่ต้องการของแก๊งไปเลยเพราะถ้ายิ่งไปฟาร์มทำของเล็กๆมันก็จะกลายเป็นว่าเกมมันยิ่งโดนกดหนัก
อืม ก็คือต้องมี damage พอที่จะฆ่าเขาเอางั้นเถอะถ้ากูไม่ไหวอ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วมันแล้ว
เออ ก็เป็นประมาณนั้นฮะ
เฮ้ยแมงมันเล่นดีนะห้าไตสองนะ
เออว่ะ
ถึงแม้ว่าเขาจะเวอร์เวอร์ตรงเมื่อกี้นิดนึงแต่กูว่า ได้อยู่
ได้เลยแหละ เราเนี่ยแหละแย่เราเนี่ย
คิวมากกว่ากูอีกอะ
สาม สามตายสอง <laughs> ไปบ่นเขา แหม นี่ครับวางวอร์ดไว้ก่อนครับเผื่อเฟดครับผม เผื่อเฟดมานะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฟดเฟดทีมกู
เขายังชั่วนะเฟดอยู่ทีมเราไงเขายังชั่วหน่อย
เอาใครช่วยอะ
เออเขายังชั่วหน่อย เกือบแย่แล้วเมื่อกี้นี้
เกือบโดนแล้วไงล่ะ
มันเผื่อใครนะถ้างั้นนะเผื่อใครนะถ้างั้นนะ
แย่วอร์ดเขาเผื่อแม็กมัดด้วย
อ๋อ
เจอก็ดีไงไม่เจอก็ไม่เป็นไรก็เผื่อแม็กมัดไม่วินวอล์กเองกูปักลงกูเอาปลอดภัยอ่ะ
อืม โอ้โหเนี่ยพีเดบอกกูอย่ายุ่งกับบอร์ดกูดีนะเมื่อกี้แพนด้าเดินมาพอดีผมก็แข็งมาด้วยนะฮะ นี่ผมถ้าถึงเวลาสำคัญนะผมต้องจัดให้หนักครับผมนี่ฮะ ด้านหลังแม็กมัดก็อยู่นะครับผมกับพีเดเตอร์อยู่ด้านในสองตัวนะครับสองโตนะฮะ วัยรุ่นสองโตไปแล้วแม็กมัดหย่มแล้วเสียบโอ้โห เมื่อกี้น่าจะตีว่าต้นถ้าแม็กมัดถ้าเสียบนี่แม็กมัดว่าวเลยนะ โอ้โหทำได้ดีครับผมแต่ว่านี่ครับ skill ไปหนึ่งทีก่อนแล้วตีแล้วก็ slow แล้วก็ตีแม็กมัดอ่าแม็กมัดตายไปเรียบร้อยผมตรงนี้ต่อที่พีเดเตอร์ดีกว่านะฮะเขาซัดกับทางด้านของ โอ้โหไปจนถึงมือเราฮะ เออเมื่อกี้มึงอาจจะลืม ulti ไปนะเพื่อน
ไม่ไม่ไม่คือ
ตอนแม็กมัดยมอ่ะ
ตัวตัวกูคิดว่า มันรันไม่ถึงอยู่แล้ว
เรียบร้อย วางตรงนี้ครับผมนี่ครับเพื่อนเขาหนีไปทางนั้นฮะแล้วยังไม่จบครับผมจะตามกันให้เสร็จนะผมเฟดครับผมเข้าไปแต่ว่าตายเองนี่ครับแล้วทุบเลยครับเรียบร้อยผมทุบโดยแพนด้าโมเนียนฮะ แล้วไม่จบไงมึงมานี่ดิมึงบิงมาแล้วเหรออ้าว แบ็กสมิธมานะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนแบ็กสมิธมานะครับ
โอ้แม่งกลับทางนู้นด้วยกูกูปล่อยแล้วมันไม่มากูวะ
โอ้โหมึงกลับไปช่วยเพื่อนไหม ไม่ไหวว่ะ
มันช่วยไม่ได้เขาไม่วิ่งขึ้นมาเขาวิ่งไปลงไปนั่นก็ลงหลุมดิ
แยกกันไปแยกกันเราอยู่ ฟาร์มดีกว่านะคุณผู้ชมฮะ แม่เงินในกระเป๋า สี่พันห้าร้อย เนี่ยอันนี้ชิ้นสำคัญเลยใช่ไหมชิ้นที่แบบ จะเลือกเลยว่าเอาไง โอ้โห
โอ้ ขอก็ไม่ให้ด้วย
ไปกดขวดซะหน่อย
เอาแล้ว
สภาพไม่เป็นไรครับตามสภาพมึงแล้วกันต้นเพื่อน
กูว่ากูหนักก็หนักหน่วงอยู่เกมเนี้ย
เออแต่ว่า stat เราเริ่มเยอะแล้วนะแปดนะก็ได้อยู่นะ นี่ครับ
damage เราร้อยยี่สิบแปดนะวันนี้ไม่มีของเลยเว้ย
อืมไม่มีของตีเลย
ทุกคนดูได้เลยดูของแข้งดู damage แข้งอะเท่าไหร่แข้งร้อยสามสิบแข้งมีสนับเวลห้านะ
เออว่ะ
บวกสามสิบ damage นะ ใช่ไหมเท่าแข้งเลยนะ
เออ เออใช่ใช่
ดูเฟสร้อยสิบห้าร้อยหนึ่ง
ไม่
Berserker โอ้ย double ไม่นับแล้วกัน
ไม่เอาไอ้นี่มาล่ะสนับมาเล่นบ้างล่ะปกติ หรือหรือเดี๋ยวเต็มเกินไปเยอะเกินไป
ก็ มันก็มันก็มันก็จะ
เยอะเกิน
เดินแกเอ้ยมันจะเป็นของแก๊งนะดิสุดท้ายมันก็ ไม่คุ้มกับของที่เราใช้เราต้องทิ้งอย่างหนึ่งถูกไหมเพราะของมันเต็ม
อืม อืมอืมอืม
อย่างที่บอกคือของชิ้นต่อไปมันจะเป็น item ที่แบบ ใช้ชิ้นอื่นคุ้มอ่ะแล้วค่อยขาย
ใช้ได้ อ่า
ถ้าเล่นสนับมาจะไม่ออกของ ของเล็กชิ้นหนึ่งเอาออก
อืมจะต้องอาจจะต้องเก็บใช่ใช่อาจจะต้องเก็บ
เพราะมันเปลืองช่อง จริงๆนี่ก็ขึ้นเกนจูโร่มันก็เล่นได้วินวอล์กเล็กกัน อันนี้คุ้ม
เอาว่ะ
หรือว่าเล่นเล่นเป็นใบเลยก็ได้นะ
นี่ครับผมเฟดไปแล้วฮะ เอาสักอย่างอะมึงเอาไงคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่กูยังไม่ซื้อของกูอยากบวกก่อน คือของแค่นี้ก็เล่นได้แล้วจริง
นี่ครับดักหน้าดักหลังกันอยู่ครับเฟดครับนี่ครับสโลไปหนึ่งทีเฟดตันเลยเพื่อนเออนั่นแหละสวยผมแล้วลุมครับลุมครับผมแล้วก็อ่ะไปคิวไปฮะ แล้วด้านหลังครับผมเป็นบุชแว็กครับผมกับวิชั่นแฮกฮะแล้วแม็กมัดครับผมอยู่ด้านหน้าครับผมของเราฮะ แหมบุชแว็กเองเข้าหลังมาแล้วไม่เหมือนกับเลี้ยวไปหาแคลงนะผมแคลงก็พยายามจะหนีอยู่นะเราพยายามจะเข้าไปช่วยครับแต่ว่ามันเยอะเหลือเกิน หาจังหวะอยู่ครับผมยังไม่เคยได้ ulti สักครั้งเลยนะเพื่อนมึงอะ ว่ามึง ulti สักครั้งเถอะต้น การ ulti อะมันต้อง มันน่าจะช่วยเพื่อนได้นะเว้ย
เห็นแล้วว่าจังหวะมันก็แบบไม่อยากเล่นอ่ะเมื่อกี้
มึงก็ ulti กลับก็ได้กูไม่เคยเห็นมึงใช้ ulti เลยต้นมึงโดนด่าแน่เกมเนี้ยกูบอกเลย
เว้ย ให้นั่นแหละเดี๋ยวค่อยใช้ บางบางจังหวะแบบ
มึงเห็นแม็กมัดหย่มสองรอบแล้วมึงไม่
กูเห็นกูเห็นเฟสกูเห็นเฟส
ulti สักรอบ
stun ไม่โดนกูก็รู้สึกว่าไม่ไม่ไม่กดดีกว่า
โอ้โห
จริงๆมันมันก็แบบกูไม่อยากเล่นเนี่ยมันต้องกลับจริงๆมันต้องกลับก็เลย
ไม่ก็ ulti ไปก่อนก็ช่วยเขาไงเขาจะได้ไม่ตายไงอย่างนั้นเขาไม่ ulti เขาไม่ stun ไม่โดนก็เออต่างคนต่างกลับแยกย้ายก็ว่ากันไป แล้วหนีแล้วที่ผ่านอยู่ดิก็โยนเกมเลยอ่ะคุณผู้ชมดูเองแล้วกัน เห็นแม็กมัดหย่มสองรอบแล้วยังไม่กดสักรอบเลย มาแล้วครับเป็นค้อนสายฟ้านะครับเอามาฟาร์มฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ยน่ากดเพราะว่ามันได้กลัว
เอาละ เอออ๋อเนี่ยโดนลุมอยู่ใช่ไหม
อย่างเงี้ยคือยังไงก็ได้เพราะ Berserk มัน
อ๋อ
มันสู้ได้อันนี้คือเห็นผล กูจะรอแบบช็อตที่มันแบบว่ากด
คนละ
ulti แล้วมันมีประโยชน์อ่ะ
ชนะเลยฮะ อ
ใช่กืดกดกับคนที่มันมีประโยชน์แล้วแบบดูแบกได้อ่ะ
ม
ไม่ไม่ค่อยกดไร้สาระเท่าไหร่
<laughs>
มันจริงๆด้วยกูรู้สึกว่ามันมันกดไปแล้วสุดท้ายดีไม่ดี fight เมื่อกี้กดไปสุดท้ายก็ตายกันหมดเพราะว่าเฟสมัน stun ไม่โดนแล้วไปบวกต่อ
อ
สุดืกูก็รอดกลับบ้านเหมือนเดิมแล้วกูก็เสีย
ม
ulti ด้วยสุดเพราะกู warp หนีตั้งแต่แรกแล้ว
อ๋อกูไม่กูไม่ตัดสินใจแล้วตั้งแต่วับสตันไม่โดนกูตัดสินใจแล้วเปลี่ยนเลยไม่เอา
ใช่ไหม ใช่กูกูตัดสินใจกูไม่เล่นแล้วกูฉีกเลย แล้วก็ใครจะแล้วแพนด้าก็ควรจะกลับด้วยก็คือดันเข้าต่ออันนี้ก็ มันก็แล้วแต่คนว่ะถ้ากูไปช่วยด้วยกูก็ตายอยู่ดีเพราะมันสามสี่ต่อสี่หนึ่งอาจจะสู้ได้ได้อีกตัวหนึ่งแต่กูก็ตายอยู่ดี
อื ม เอาวะสู้ชีวิตครับผม
เออมัน
ดูครับมารีบจบกันดีกว่าเพื่อนไป
เดี๋ยวเราคล่องดีกว่า
เกมนี้กูว่ามันจะยากว่ะเดี๋ยวมันจะตึง
เฮ้ย ได้ประมาณยี่สิบสองนาทีน่าจะชนะ นะถ้าถ้าแบบว่าได้คลองนะ
จะบอกว่าอีกห้านาทีจบครับคุณผู้ชมฮะ ตึงจัดๆก็บอกแล้วใช้ได้
เออ
มาฮะ เดินไปโซนล่างครับผมมาแถวๆคองโกนะครับก็ คงอยากจะรีบเก็บคองนะครับ
เข้าปะทะตรงนี้
นี่ครับเร่งเครื่องฮะ
โหไม่มีใครมาเลยว่ะ
ไม่มีอ่ะ ไม่มี
เขาเลื่อนนักสู้กันว่ะ
เลือดนักสู้เลย ถ้าถ้ากรุงศรีมีพวกนี้คือไม่แตกนะบอกก่อนนะถ้าเขาเกิดทันนะผมไม่ไหวครับบอกไว้ก่อนนะเผลอๆน่ะเออโดนบุกด้วยนะครับเราเป็นฝ่ายบุกด้วยนะ ไม่ต้องตั้งรับนะครับผมแบบทุกวันนี้นะ นี่คือนักเลงมันแบบเลือดมันเลือดมันเข้มครับผม
อารมณ์แบบเหมือนเหมือนเล่น Free Fire เหมือน อาร์ วี วาร์ปวาร์ปใส่หน้าอย่างเงี้ยไหม
เออใช่กูตึงอยู่แล้ว
อย่ากดนอนแต่กูฝากบอกมันด้วยนะมันมันดุจังวะ มันอารมณ์เหมือนเล่น
<laughs>
Free Fire ปักธงใส่อะไรเงี้ยไม่ไหวไม่ไหวว่ายิงหัวแม่ง
ยิงแม่งเลยวะเออ
ยิงยิงหัวแม่งไอ้นี่ก็เหมือนกันกดกดเด้าใส่หน้าไม่พอใจวาตเกอร์บอกไม่พอใจ
มึงก็เด้าคืนดิต้นเอาเอาคืนมาเร็วเกมนี้เด้าเด้าคิวแล้วเด้าไปคิวแล้วเด้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงร้อนนักใช่ไหมได้ พวกมึงมีปฏิกิริยาดีนักคิวเสร็จแล้วเด้า ไปโอ้โห
โอ้โห
เฟดโดนก่อนนะผม
เข้าปะทะตรงนี้
นี่ฮะ พีเดเตอร์ผมโดนคิวไปครับผมแล้วแม็กวัดมาตันนะผมแล้วเปิด ulti เลยครับทีนี้เขาก็ stun ทำอะไรไม่ได้ผมแล้วก็เก็บไปหนึ่งตัวครับผม ชิวๆผมเกมนี้ครับขอคิวสักตัวแล้วกันบูชแวกเหรอมึงนี่ไง โอ้โหเบอร์เซอร์เกอร์นี่ damage มันไร้เทียมทานจริงว่ะคือถ้าเกิดแล้วทุบแบบ ทุบแบบสนั่นนะครับผม
โดนตีอยู่
โอ้โห
ไงล่ะไงล่ะกูไม่ชอบไงล่ะโอ้โห
แค่นอนเนี่ยนะ
<laughs> ก็กูไม่ชอบอะมึงเป็นอะไรอะเล็กนะกู
กูบอกเลยนะกูอยากให้มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งมากเลยอะแล้วเราอยู่ฝั่งนี้นะบวกเลยว่าอย่างเงี้ยคนอย่างเงี้ยนะคีย์บอร์ดไม่อะแล้วจัดแบบเราแบบว่าจัดแบบเออฉันเลือกนายแบบกูฆ่ามึงทั้งเกมเงี้ย
สนุกนะ
เออ
ป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
โอ้โหบอกเลยว่าสนุกครับผม มาฮะเอาคองโกหน่อยไหมบอกแข้งช่วยยิงหน่อยดิเพื่อน
เออต้องกวนไม่ต้องเรียกแล้วแหละเดี๋ยวเอา Berserk
Berserker ก็ได้ มึงติ๊กมึงติ๊กดิ
กูซื้อ Berserk มาตีคนเดียวดีกว่าไม่ ปล่อยมันไปใครจะมาไม่ปะช่างมัน
นี่ไง มันตีอยู่เนี่ยมันก็ไปตีมันดิ
รอ Berserk มาก่อนมันไม่มีคนแทงไง
ตีไม่ไหวกลับแล้วเออ Berserker มาแล้วฮะ ช่วยตีหน่อยดิมึงติ๊กดิติ๊กดิติ๊ก ตีคนเดียวเลยเหรอ
เดี๋ยวมันจะมาตอนที่ของใกล้ตายไอ้พวกเนี้ยเป็นโรค
<laughs> โล
มันเป็นโรค
โลกอยากได้อยากโดน โอ้โหไม่ช่วยกูตีเลยมองแค่นี้แล้วก็ไปเนี่ยนะ โอ้โหใจร้ายใจระกรรมจริงกูจะตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีคลิปเอาเลือดหน่อย
เออ ไม่ไหวว่ะตีเอาตีเอาเลือดก่อนไม่ไหวละกูเอาเลือดก่อน มันไม่ช่วยกูตีจริงเด้เฮ้ยฮัลโหลแข็งมาดิแข็งเออ เนี่ยมาแล้วผมดูฮะ ทุบครับผมดูครับ
กูบอกแล้วพวกนี้มันเป็นโรคพอพอมันจะตายเนี่ย
มึงเอาขวดยัดมันเร็วขวดยัดมันเร็ว
ไม่มันไม่เอา
เออ อ๋อ
ใช่ไหมมึงงงว่าอะไรตอนกูตีแบบตั้งนานแม่งไม่มีคนมาพอคงแบบตั้งครึ่งหลอดเลยเงี้ยแม่งเริ่มมากันทั้งที่แบบเออทำไมไม่มาตั้งแต่แรกวะ
<laughs> บ่น มึงลองคิดนะต้นถ้าสมมติเมื่อกี้มันมันมีช่องว่างแล้วมันจะเก็บของแล้วมึงเอาขวดยัดจากหัวร้อน
โอ้ยเดี๋ยวมึงก็โดนหรอกเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงโดนหรอกอย่ากดนอนใส่กู มึงอย่าเดี๋ยวมึงจะโดนเดี๋ยวมึงจะโดนอย่ากดขวดใส่กู
<laughs> อย่ากดขวดใส่กูอย่างนี้เหรอ <laughs>
มึงเอาของที่มันใช้ไม่ได้ดิมึงเอาของที่มันใช้ได้แม่งยึดเลยนะ
เอาไปเถอะกูไม่ได้ใช้แล้วมันเลทแล้วอ่ะ เออยี่สิบสองนาทีแล้วเอางี้ power supply ก็ได้ไปมึงชอบเก็บ power supply ไว้ไง โอ้ตายหมดเลยนะทำไม่เล่นไปนะโอ้แต่ Berserker เอาเรื่องผมเก็บไปสองนะฮะดูครับดูว่าผมทุบครับผมโอ้โห บอกแล้วไงอย่านอนใส่กู
เออมึงอย่านอนใส่กูกูไม่ชอบ
<laughs> มึงบ้าไปเลยกูถามจริง ฝากบอกพีเนนะผมอย่านอนใส่กูนะครับ เฮ้ย กูขอ เอ่อแคปไปได้ไหมกูชอบวะ <laughs> ต้นมึงแคปไปดิต้นมึงแคปไว้ อย่านอนใส่กูเข้าใจเปล่า โคตรตึงครับผมอยู่ไหนละโคตรตึง อย่านอนใส่กูกูไม่ชอบ เออ <laughs> โอ้ดูว่าผมเรา damage แรงมากนะคุณผู้ชมฮะ อือหือ เราเราเด้าดิเด้าขอคิวแล้วเด้าหน่อยดิเพื่อนกดติดไปก่อนนะผมว่าคิวครับผมเนี่ยครับคิวใส่คิวใส่คิวใส่ขอคิวแล้วเด้าหน่อยเพื่อนขอคิวแล้วเด้าหน่อยเพื่อน อือคิวเสร็จแล้วเด้าหน่อยยังไม่หมดไงยังไม่หมดไงตรงนี้ยังไม่หมดไปขอสักเด้าหนึ่งขอสักเด้าหนึ่งเพื่อนจัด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 เออ
ตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
แล้วเรียบร้อยครับผม โอ้ไม่จบไม่ยอม ยังไม่ยอมผมดู จี พี เอ็ม แล้วครับเจ็ดร้อยสามสิบครับผมตอนนี้ฮะ เจ็ดร้อยสามสิบกว่าด้วยนะครับ เอาล่างต่อได้เลยเนี่ยจริงๆเนี่ย มา Berserker เราตีไหวอยู่แล้ว แต่เขาจะตีหรือเปล่าเหอะ เขาไปเอาบอลบนกันวะ
ว่าไปขับบนไปเลย
ทำไมป้อมล่างได้ไม่เอาวะ
นั่นดิกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
บาแหลกเลยนะเว้ย แต่ยังว่ามันเสี่ยงที่อีกทีมเขาจะเกิดครับผม ไม่เป็นไรฮะ เงินห้าพันแล้วผมตอนนี้ของเรา เอาเสื้อกันหนาวออกไปแล้ว ไปวางไว้ที่คลองครับผมแล้วก็ฮาคอนเบดครับผมโอ้โหสิบแปด stat เอาจริงแรงมากนะ damage เราร้อยห้าสิบครับผม ดูตัวอย่างแพนด้านี่แบบตัวไหนก็ได้อะ แรงๆเอาดู Berserker เลยก็ได้อะ เท่าไหร่ดู Berserker ดิที่แบบนั้นที่แบบโหดๆเลยเท่าไหร่ สองร้อยครับผมอะ เราก็ประมาณร้อยหกสิบอะห่างกันนิดเดียวครับ
เอ้ยหาคอนมาแล้วเดี๋ยวหาคอนมาแล้ว
เออ อันนี้ดู damage ครับเท่า Berserker แรงแซง Berserker ครับผมเอา แรงขนาดไหนครับผมดูตีครับผมสองทีครับ อือหือ อือหือตีอยู่ครับผมตรงกลางครับผมนี่ครับ Elder ตีเลยฮะแล้วเจอ Predator โอ้โหจะไม่ไหวครับ
โหไม่มีอันติอะดิ
โอ้โหเออใช่ แพนด้าบอกว่ากูล้างแค้นให้เองครับผมแล้วนี่เสียบ stun มาแล้ว Berserker เอาจบ แบบนี้อดเลยฮะแต่ว่า Berserker หิวแผลเหลือเกินนะผมอย่างนี้น่าจะตายนะผมไม่ไหวครับเยอะเกินครับ ดูฮะจะตีใครใครก็ ใครก็สู้ครับผมเฮ้ยแต่ได้อยู่นะได้อยู่นะทุบอยู่เอาดิทุบยับยับผมดูครับโอ้โหอย่างเรื่องอย่างเอาเรื่องแล้วเก็บหมดครับผมแฮตทริกไว้ฮะ
Someone likes to get spanked.
อือหือเอาเดี๋ยวดิรอกูก่อนเนี่ยโอ้โหมึงจะปลดอาวุธกูเลยเหรอโอ้ยปลดอาวุธนานครับผมดูครับยืนให้ตีเลยครับแต่เดี๋ยวนะเพนด้าไอ Predator มาครับผมแล้วดูครับหวดกับพีเดเอาไปดิมึงประมาทพี damage กูเกินไปหรือเปล่าพวกมึงจะลุมกูแค่สองคนน่ะ ไม่ได้นะครับเราเกิดกว่านั้นเยอะครับ damage สองร้อยสามสิบนะครับผมเอออยากกดโดนใส่กูแล้วกูไม่ชอบเป็นไงล่ะ เฮ้ยมึงลืมกระเด้าใส่มันนะต้น
โอเค โอเคได้ มึงก็ติดปั่นเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย ไปไปกระเด้าก่อนไปกระเด้าก่อนเออเนี่ยอยู่ในอยู่ในคีดเนี่ยโอ้โห ไปยืนกระเด้าไอ้นี่กูไม่ชอบเดี๋ยวนี้กระเด้ากระเด้าดิกระเด้าดิกระเด้ากระเด้าเฮ้ยบอกเพื่อนกระเด้าเพื่อนหน่อยดิเพื่อนกดกระเด้าให้หน่อยครับ ปั่นมันครับ โอ้โหแต่ damage แล้วโคตรแรงนะคุณผู้ชมฮะ นี่ครับเราได้ป้อมด้วยนะครับดี
สวรรค์แตกแล้ว
ฆ่าเราเด้านะฆ่าเราเด้านะฆ่าเราเด้านะไอ้นี่อาจจะไม่เล่นด้วยมันตึงไปนี่มันตึงไอ้นี่มันบ้าวะผม Berserker มันตึงครับผมมันตึงจัดนะผม
กระท่อมสวรรค์แตกแล้ว
อืม ดูครับด้านบนด้านหน้าด้านหลังครับผมเอาหมดฮะตอนนี้ช้างเทสสวนนะผมโอ้โหแข็งช้างเทสทันแล้วยิงอยู่ฮะแล้วมีการยกลอยไว้ก่อนนะผม หาจังหวะเล่นกันอยู่นะสำหรับอีกทีมนะครับ ไม่ไฟครับผมให้แพนด้าเป็นเนียนบนนะผมแล้วน่าจะได้บนด้วยนะฮะแบบนี้ครับผมคลิปเข้าแล้วนะฮะถ้าด้านล่างไฟนี่คือแพนด้าสบายเลยนะ เอาต่อดีกว่าป่ะตีต่อดิตีต่อดิมันถอยกลับไปแล้วฮะแล้วโดนเกี่ยวผมแบบนี้เหมือนกับเสียความสมาธินะครับผม เสียสมาธิไปที่เลนบนแป๊บเดียวผมป้อมแตกเลยฮะแล้วแพนด้ากับพีเดอยู่ด้านบนครับ ส่วนแบ็กสมิธเองก็นี่ครับโดนทุบอยู่ครับผมโอ้โหถึงแม้จะโดนตันนะพีเดหวดนะผมดูครับ สู้อยู่สองตัวด้านหลังครับแต่ตอนนี้เราหวดเอาแข็งไอ้ขออภัยวูชแวกครับผมตายไปเรียบร้อยฮะ แล้วจบเลยครับผมสำหรับ จี พี เอ็ม ไม่ทันจริงๆน่าจะเกือบแปดร้อยอยู่นะครับสำหรับเกมนี้ สิบสอง คิวตายสาม แอสซิสต์อีก สิบหกครับผมไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสู้สลายบ๊ายบายวู้ฮู้
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ สตรีมสดทุกวันสามทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย